เรียบร้อยวัยรุ่นนะครับ อีกหนึ่งแต้มกับ ตัว Gen 1 นะ Gen 1 โมเต็มของน้าหนวดนะครับวันนี้มาในสวนทุเรียนนะครับแล้วก็มันมีบ่อพักน้ำอยู่นะครับในสวนทุเรียนนะครับแต้มนี้นะ ตีไปไม่ถึง5ไม้นะครับ ก็เห็นแล้วเห็นมันขึ้นอยู่แล้วตามกอบัวนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปดูนะครับสภาพหมายนะมันขึ้นอยู่ตามกอบัวนะครับเห็นขึ้นมาจิบน้ำอยู่นะครับแล้วก็ตีเข้าไปลากเข้ามานะ ประมาณนั้นเลยไซส์สวยตัวนี้นะครับน่าจะมี ครึ่งโลนะครับ5ขีดสบายๆนะครับผลงานดี กับ Gen 1 โมเต็มของน้าหนวดเข้าแก้มเต็มๆเลยโคตรคมนะครับกับเบ็ดไทเทเนียมนะครับไม่ธรรมดาจริงๆตัวนี้นะครับโมแล้วเนี่ยสุดยอดเข้า2เล่มเลยโหเฉียดเฉียดเบ้าตาเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวก็เอากลับเหมือนเดิมนะครับเอาไปเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูหมายว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วัยรุ่นนี้ครับสภาพหมายนะก็เป็นบริเวณ บ่อพักน้ำนะครับด้านหลังน้าหนวดนี่ก็จะเป็นสวนทุเรียน นะครับที่จังหวัดระยองของชาวบ้านนะครับน้าหนวดเคยมาตกอยู่ครั้งหนึ่งนะครับคุณป้าใจดีนะ ก็กอบัวด้านหน้านั้นเลยนะครับที่น้าหนวดตีไปนะครับเห็นไหมมันขึ้นอีกแล้วนะ เลยกอบัวไปนิดนึงแล้วก็ลากเข้ามานะครับน่าจะไม่เกิน 3-4 ไม้นะครับเท่าที่จำได้เมื่อกี้นะครับ นะขึ้นอีกแล้วใต้กอบัวนั่นนะ <laughs> นะก็เป็นสภาพหมายสวยเลยแหละนะครับน้ำแห้งกำลังดีเลยนะครับน้าหนวดเคยมาได้ตัวที่นี่แล้วนะครับแต่ว่ามุมนี้ยังไม่เคยได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับตัวไซส์สวยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์วันนี้ได้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับตอนนี้มีปลาขึ้นหลายจุดนะเดี๋ยวน้าหนวดจะลองไล่ตีเรื่อยๆดูแล้วกันนะครับอุปกรณ์วันนี้นะก็เหมือนเดิมนะครับคัน Storm Discovery นะครับ6-12นะครับ ยังเอาอยู่นะแต่ก็ไม่โหดเกินไปนะครับเล่นสนุกมากๆเลยนะครับรอกอาบูกาเซียโปรแม็กซีโมเต็มนะสไตล์น้าหนวดนะครับรายละเอียดไปดูในคลิปเอานะแล้วก็สาย PE 1.5 นะครับของ VBAS Samurai นะครับแล้วก็สายหน้านะครับ30 ปอนด์นะของ Yuhu นั่นเองนะครับเหยื่ออย่างที่บอกนะครับเป็นFishing Easy Gen 1 โมเต็มนะครับไปดูในคลิปได้ว่าโมยังไงนะอ่ะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ โอเคนะวัยรุ่นนั่นก็เป็นผลงานนะ นี่ช่อนสวนทุเรียนนี่นะครับโอ้ไซส์สวยเลยนะครับถือว่าผลงาน Gen 1 โมเต็มโอ้ทำได้ดีมากนะครับ พวดเดียวอยู่เลยนะครับเข้าจึ๊กทีเดียวเลยนะครับแต่ว่าก็น้าหนวดเล่น weight อ่อนนะครับ weight คันอ่อนนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับบางที แรงกระชากของปลาเนี่ยมันอาจจะสร้างผลกระทบกับ weight คันได้เพราะว่าหน้างานนะครับลักษณะหมายก็น่าจะมีความรกอยู่เหมือนกันภายใต้ใต้น้ำนะครับมีกอบัวอะไรอยู่แบบนี้นะครับเมื่อกี้ลากมาก็โอ้โหขยะติดมาเพียบเลยนะครับแต่ก็ทำผลงานได้นะฝากไว้ด้วยแล้วกันวัยรุ่นครับผม